อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีแห่งความสุข สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีแห่งความสุขนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปภาคต่อครับผมจากคลิปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ กับเพลงไหนมีจำนวนคำมากที่สุดนะครับผมซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูก็คลิกที่ตัวไอได้เลยครับ แล้วก็หลังจากทำคลิปนั้นมาประมาณสัก สองสาม วันครับผมผมก็มานั่งดูว่า เอ๊ะคำคำหนึ่งเนี่ยมันมีพยัญชนะต้น มีสระ มีตัวสะกดที่มีจำนวนในหนึ่งคำเนี่ยก็ใช้จำนวนไม่เท่ากันนะครับผมบางคำมีสามอย่าง บางคำมีสองอย่าง บางคำก็มีมากกว่านั้นครับผม ซึ่งวันนี้เราก็เลยมาจัดอันดับในเพลงไหนใน BNK48 มีจำนวนตัวอักษรมากที่สุดครับผม ซึ่งเราจะนับตั้งแต่ซิงเกิลที่หนึ่งถึงซิงเกิลที่แปด อัลบั้มที่หนึ่งถึงอัลบั้มที่สอง และยูนิตพิเศษมิมิกุโมะครับผม และก็เพลงหัวใจใกล้กันด้วยครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปรับชมครับผมเพื่อความเท่าเทียมกันครับผม เพราะว่าคลิปที่แล้วครับผมไม่มีเพลงหัวใจใกล้กันนะครับ ซึ่งผมขอบอกเลยนะครับผมว่าเพลงหัวใจใกล้กันครับ มีจำนวนคำทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ คำครับ แล้วเพลงนี้จะมีจำนวนตัวอักษรกี่ตัวนั้นก็ไปรับชมพร้อมกับเพลงอื่นๆได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่สามสิบสามเลยครับผมกับเพลง It's Me ครับ ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ดินแดนแสนวิเศษ Type A ที่มีจิ๊บร้องเดี่ยวครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ตัวอักษร
I have to be true. It's all I can do.
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง Let You Go ครับ ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่หก Beginner ที่มีเจนนิสและมิวสิกร้องคู่กันครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หกร้อยแปดสิบเก้า ตัวอักษร ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง หัวใจใกล้กันครับ ซึ่งเป็นเพลง Special Song นะครับผม เป็นเพลงที่มอบให้กับชาวไทยทุกคนนะครับผมให้สู้วิกฤตโคโรนาไวรัสไปด้วยกันครับ แล้วก็ทางภาคเหนือครับ ก็สู้ไปกับวิกฤตไฟป่าไปด้วยกันนะครับผม แล้วก็เป็นเพลงแรกครับผมที่ BNK48 ทำการ collab กับ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ครับผม และเป็นเพลงแรกครับที่ทำการ work from home ครับ ก็คืออัดเสียงที่บ้าน แล้วก็ส่งให้ครูเอ๊ะไปทำดนตรีไปตัดต่อใส่ sound ปรับเสียงให้ master อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งเพลงนี้ครับมีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบเก้า ตัว
เพลงที่กำลังร้องเขียนขึ้นมาตั้งแต่วันนั้น วันที่ใครหลายคนท้อใจ
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง จากใจผู้สาวคนนี้ ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่ แปด High Tension ที่มีโมบายร้องเดี่ยวครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวอักษร
ที่เธอเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง It's Life ครับ ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่ เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ดินแดนแสนวิเศษ Type A ที่มีเชอปรางร้องเดี่ยวครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด แปดร้อยเก้าสิบสาม ตัว
Up and down. Life is pulls you, life wakes you up and turns you up.
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง สายซับครับ ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่ เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ดินแดนแสนวิเศษ ที่มีเชอปรางและจูเน่เป็น center ครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันแปด ตัว ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง อานาตาโตะคริสต์มาสอีฟ คำสัญญาแห่งคริสต์มาสอีฟ ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่ สาม โซนิจิ Type B นะครับผม ที่มีแก้วและเจนร้องคู่กันครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตัว ไปต่อกับอันดับต่อไปเลยครับผมมี สอง เพลงนะครับ ซึ่งเพลงแรกก็คือเพลง ไอตากาต้าอยากจะได้พบเธอ ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่ หนึ่ง ไอตากาต้าอยากจะได้พบเธอ ที่มีมิวสิกเป็น center ครับ และเพลง Bye Bye ในพลาสติกครับ ซึ่งเป็นเพลงในอัลบั้มที่ สอง จาบาจา ที่มีเชอปรางเป็น center ครับ และทั้งสองเพลงนี้นะครับผมมีจำนวนตัวอักษรอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก ตัวครับ ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง ซึกิโนะซีซั่นฤดูใหม่ เป็นเพลงในซิงเกิลที่ สี่ คิมิวะเมโลดี้ เธอคือเมโลดี้ ที่มีมิวนิกเป็น center ครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ตัว
จะต้องฝันสักเท่าไรเหงื่อจะไหลรินสักเท่าไรพวกเราพร้อมพันไปจะไม่
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง จาบาจา เป็นเพลงในอัลบั้มที่ สอง จาบาจา ที่มีฟอนต์และปูเป้เป็น center คู่กันครับ และเพลงนี้นะครับผมมีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ตัว ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง คิมิโนะโกโตกาซึกิดาการะ ก็เพราะว่าชอบเธอ เป็นเพลงในซิงเกิลที่ หก Beginner ที่มีซัดจังเป็น center ครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ตัว
君のことが好きだからเวลาที่ยาวนานฉันนั้น อยู่ตรงนี้ท่ามกลางโลกที่มีผู้คน
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง บี เอ็น เค Festival ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่ ห้า BNK Festival ที่มีปันเป็น center ครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า ตัว
เอามาเซ บี เอ็น เค Festival มาสิมาร้องไปด้วยกัน
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง BNK48 ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่สอง โคอิสุรุ Fortune Cookie คุกกี้เสียงทาย ที่มีเชอปรางเป็น center ครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง ตัว
แฟนของ สี่สิบแปดมาเจอมาเจอกันนะเราจะรอพวกเธอมั่นใจได้เลยว่าใครใครที่มาได้เจอต้องชอบแน่
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง Heart กตไวรัส หัวใจไวรัส เป็นเพลง unit พิเศษนะครับผมมิมิกุโมะที่มีจ๋าเป็น center ครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ตัวอักษร
ハートカッターウイルスにโดนเธอเข้าแล้วไวรัสเข้าในใจฉีดยาดีแค่ไหน
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง Musicky ครับ ซึ่งเป็นเพลงใน unit พิเศษมิมิกุโมะที่มีมิวสิกร้องเดี่ยวครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัวอักษร ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง มปร ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่ เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ดินแดนแสนวิเศษ Type B ครับ ที่มีวีและปันร้องคู่กันครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ตัวอักษร
ไม่เป็นไรคนที่มีน้ำตาใครสักคนที่ควรจะไปดีที่สุดก็ควรเป็นฉันไม่เป็น
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง เทโมเดโมโนนามิดะ ถึงแม้จะมีน้ำตา ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่ ห้า BNK Festival ที่มีเชอปรางและมิวสิกร้องคู่กันครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตัว
อยากบอกเธอว่าใจหนึ่งดวงที่ตรงนี้มีแต่เธอแต่เธอทุกเวลารอแต่เธอเสมอแต่เธอไม่เคยจะหันมาใจอยากเจอกับเธอจะได้
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง สามร้อยหกสิบห้า วันกับเครื่องบินกระดาษ ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่หนึ่ง ไอตากาต้าอยากจะได้พบเธอ ที่มีเจนนิสเป็น center ครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตัว ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง Candy ครับ ซึ่งเป็นเพลงใน unit พิเศษมิมิกุโมะที่มีไข่มุกเป็น center ครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก ตัว
หยิบลูกอมมาเม็ดหนึ่งแค่ได้ชิมก็ ชื่นใจ ที่ใครต่อใครชอบกินแค่เพียงเอาลิ้นลอง
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง โซนิจิวันแรก ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่สามโซนิจิวันแรกที่มีมิวสิกและเนยเป็น center คู่กันครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด ตัว
ความฝันต้องเกิดอยากเหยื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบานคำว่าพยายาม
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง ยูเมอิโนรุโตะหมื่นเส้นทาง เป็นเพลงในซิงเกิลที่สี่ คิมิวะเมโลดี้เธอคือเมโลดี้ที่มีปูเป้เป็น center ครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม ตัว
เส้นทางเป็นร้อยเป็นหมื่นให้เลือกเดินไปสู่บนยอดสูงสุดเขาสูงใหญ่จะทางใดเลิกบิดก็ช้าไปหรือ
ไปต่อกันเลยครับผมกับอันดับต่อไปมีสองเพลงครับ เพลงแรกก็คือ โอโกเอะไดมอนด์ก็ชอบให้รู้ว่าชอบ เป็นเพลงในซิงเกิลที่หนึ่งไอตากาต้าอยากจะได้พบเธอที่มีมิวสิกเป็น center ครับ
大好きだ君が大好きだจะรออะไรออกวิ่งตามไปสิไปสิ大好きだずっと大好きだ
และเพลง Skirt Hirari พลิ้วเป็นเพลงในซิงเกิลที่สองโคอิสุรุ Fortune Cookie คุกกี้เสี่ยงทายที่มีจ๋าและไมค์เป็น center ครับ และทั้งสองเพลงนี้นะครับผมมีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ตัวครับ
รักตรงหน้าก็เด็กผู้หญิงอย่างเราชอบสกาตาฮิรารีให้กระโปรงพลิ้วไป เหมือนฉันมีไฟลุกโชนข้างในเกินห้ามทัน ขอโทษ
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง เจ็ดสิบเจ็ด ดินแดนแสนวิเศษครับ ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ดินแดนแสนวิเศษที่มีเชอปรางเป็น center ครับ และเพลงนี้ครับผมมีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ตัวอักษร
ไปสู่ดินแดนแสนวิเศษเจ็ดสิบเจ็ดเมืองที่ต้องไปมาร้องร้องเพลงมาร้องกันเถอะ
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง High Tension ครับ ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่แปด High Tension ที่มีน้ำหนึ่งเป็น center ครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัวอักษร
Tension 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 มากุสุ Heat up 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 heat up กินไปให้สุด
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง โคอิสุรุ Fortune Cookie คุกกี้เสี่ยงทาย เป็นเพลงในซิงเกิลที่สอง โคอิสุรุ Fortune Cookie คุกกี้เสี่ยงทาย ที่มีโมบายเป็น center ครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวอักษร ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง คิมิวะเมโลดี้เธอคือเมโลดี้ เป็นเพลงในซิงเกิลที่สี่ คิมิวะเมโลดี้เธอคือเมโลดี้ที่มีเนยเป็น center ครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัว
君はメロディーメロディーคิดถึงเธ ทำเป็น harmony harmony ความรักที่ไม่เคยเอ่ย
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง River ครับ ซึ่งเป็นเพลงในอัลบั้มที่หนึ่ง River ที่มีออนเป็น center ครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ตัวอักษร
ถ้าเธอยื่นมือออกไปตรงนั้นเธอจะเห็นอนาคตอยู่ อย่าไปยอมกับเรื่องแค่นั้นที่
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง Beginner ครับ ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่หก Beginner ที่มีเชอปรางเป็น center ครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ตัวอักษร
พวกเรากำลังตามหาความฝันใช่ไหม ยังมองเห็นอนาคตข้างหน้าใช่ไหมเชื่อมั่นบุกไปไม่มีท้อบุกไปสุดแรง
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง ซากุระโนฮานาบิราตจิ ความทรงจำและคำอำลาครับ ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่สามโซนิจิวันแรกที่ไม่อยากให้ใครเป็น center หรอกครับผม และเพลงนี้ครับผมมีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ตัวอักษร
ซากุระที่กำลังเบ่งบานบอกเราให้รู้และเตรียมใจ ได้ยินเสียงระฆังกังวานลอยมาจากข้างกาย
ไปต่อกันเลยครับผมกับเพลง โดดดีโด่งครับ ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่แปด High Tension ครับ ที่มีน้ำหนึ่งเป็น center ครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ตัวอักษร
โดดิโด โดดิดงโดดิโดดิโดดิโดโดดิโดดิโดดิโดโดดิโด
สามอันดับสุดท้ายแล้วนะครับผมกับอันดับที่สาม คือเพลง Reborn ครับ ซึ่งเป็นเพลงในอัลบั้มที่สองจาบาจาที่มีอิซิรีนาเป็น center ครับ และเพลงนี้ครับผมมีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตัวอักษรครับ
เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมหากวันนี้ไม่เหมือนที่เคยตั้งใจ บอกตัวเองว่าความฝันที่พลาด
ไปต่อกับอันดับสองเลยครับผมกับเพลง มาตาอนาตโนโกโตโวกันเกเตตะคิดถึงครับ ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่ห้า BNK Festival ที่มี มายู เป็น center ครับ และเพลงนี้ครับผมมีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัวอักษร
またあなたのこと考えてたไม่ว่าใคร
และอันดับหนึ่งของเรากับเพลง BNK โฟร์ตี้เอท ที่มีจำนวนตัวอักษรมากที่สุด นับตั้งแต่ซิงเกิลที่หนึ่งถึงซิงเกิลที่แปด อัลบั้มที่หนึ่งถึงอัลบั้มที่สอง มิมิกุโมะ และเพลงพิเศษหัวใจใกล้กันครับ เพลงนั้นคือ นาบิดะเซอร์ไพรส์ ประกายน้ำตาและรอยยิ้ม ซึ่งเป็นเพลงในซิงเกิลที่สาม โซนิจิวันแรก Type A ที่มีตาหวานเป็น center ครับ และเพลงนี้มีจำนวนตัวอักษรทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตัวอักษรครับ
Happy Happy Birthday นี่ไงเค้กของเธอปักเทียนวันเกิด
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับ และผมขอถามคุณว่าคุณล่ะครับผมชอบนั่งฟังเพลงไหนใน BNK48 เกิน สาม รอบบ้างครับ คอมเมนต์บอกเราไว้ข้างล่างได้เลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ